สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Heaven Thais Newscast รายการข่าวที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นร้อนแรง และการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ กับผมธนา
และดิฉันมิ่งขวัญค่ะ วันนี้เรามี 5 ข่าวเด่นที่ไม่ควรพลาด ทั้งนวัตกรรม เทคโนโลยี และพลวัตระดับโลกที่ส่งผลกระทบถึงชีวิตพวกเราทุกคน มาอัปเดตกันแบบเจาะลึกแน่นอนค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวดีสำหรับวงการแพทย์ไทยครับ เพราะประเทศไทยกำลังจะก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมการแพทย์ และสุขภาพในระดับภูมิภาค ด้วยงานใหญ่ MEDICAL FAIR THAILAND 2025 ที่เตรียมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กันยายน 2568 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
งานนี้เป็นโอกาสทองของทั้งผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพไทยค่ะ ที่จะได้นำเสนอศักยภาพด้านเครื่องมือแพทย์ และนวัตกรรม Made in Thailand สู่สายตานานาชาติ โดยจะมีบริษัทด้านสุขภาพ ผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ และนักพัฒนานวัตกรรมจากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกมารวมตัวกัน ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนงานนี้ก็คือ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ที่ทำให้ความต้องการเครื่องมือแพทย์สำหรับการดูแลระยะยาวเพิ่มขึ้น รวมถึงการเพิ่มขึ้นของอัตราการเจ็บป่วยและโรคอุบัติใหม่ และการขยายตัวของตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งเป็นจุดแข็งของบ้านเราค่ะ
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญ ดรกฤษปกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NIA ยังเน้นย้ำถึงเทคโนโลยีเชิงลึก หรือ Deep Tech ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็น AI เพื่อการวินิจฉัย Genomics หรือการศึกษาพันธุกรรม หุ่นยนต์ทางการแพทย์ และวัสดุชีวภาพขั้นสูงกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และจะเป็นข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างของประเทศไทย ถ้าหากเราสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้เองครับ
มาต่อกันที่เรื่องของ AI ค่ะ Red Hat บริษัทซอฟต์แวร์ Open Source ชื่อดังกำลังขับเคลื่อนการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่เป็นมาตรฐานเปิดหรือ Open Source ในประเทศไทยอย่างจริงจังเลยค่ะ เพื่อเสริมศักยภาพให้องค์กรไทย สามารถนำข้อมูลของตนเองมาใช้ฝึกฝน และใช้งานโมเดล AI ได้อย่างคุ้มค่า โดยเฉพาะการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้าน GPU ที่มีราคาสูงหลิ่วในปัจจุบัน
คุณสุพันธ์นีอำนาจมงคล ผู้จัดการประจำประเทศไทยของ Red Hat ระบุว่า Red Hat กำลังก้าวขึ้นเป็นแพลตฟอร์มสำคัญ ที่ช่วยให้องค์กรต่างๆ รัน AI workload ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน Red Hat Summit ที่บอสตันอย่าง Red Hat Inference Server ซึ่งเป็นหัวใจหลักในกลยุทธ์ AI ของ Red Hat ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ความท้าทายด้านต้นทุนและประสิทธิภาพการใช้งานครับ เทคโนโลยีเบื้องหลังที่สำคัญของ Inference Server คือ VLM หรือ Virtual Large Language Model ซึ่งเป็น Open Source ที่ Red Hat ได้มาจากการเข้าซื้อกิจการ Neural Magic เมื่อปลายปีที่แล้วครับ โดย VLM มีความสามารถในการบีบอัดโมเดล AI และทำการ CPU Memory Slicing เพื่อให้การใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างเหมาะสมและยืดหยุ่น ทำให้ AI สามารถทำงานบนทรัพยากรที่มีจำกัดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามแนวคิด Open Technology ของ Red Hat ที่เน้นว่า AI สามารถรันได้บนฮาร์ดแวร์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น GPU ของ NVIDIA, AMD, Intel หรือแม้แต่ TPU ของ Google และรองรับทั้ง Cloud และ Data Center ของลูกค้าครับ
ขยับไปดูการแข่งขันระดับโลกกันบ้างค่ะ เพราะสงคราม AI ระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนยังคงระอุอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยทั้งสองประเทศต่างผลักดันยุทธศาสตร์ด้าน AI ของตนเองอย่างเข้มข้น เพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำในเวทีโลก
ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา จีนได้เปิดตัวแผนปฏิบัติการ AI ระดับโลก และเรียกร้องให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการพัฒนาและกำกับดูแลเทคโนโลยีดังกล่าว โดยนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียง ได้กล่าวปาฐกถาเปิดงาน และประกาศว่ารัฐบาลจีนได้เสนอให้มีการจัดตั้งองค์กรความร่วมมือด้าน AI ระดับโลก จีนยังแสดงความยินดีที่จะช่วยเหลือประเทศอื่นด้วยเทคโนโลยี AI โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศซีกโลกใต้ หรือ Global South ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นท่ามกลางความพยายามของสหรัฐ ที่จำกัดการเข้าถึงเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงของจีนสำหรับการฝึกอบรมโมเดล AI นอกจากนี้จีนเองก็กำลังเร่งพัฒนาหลักสูตร AI ในโรงเรียนตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยม เพื่อสร้างบุคลากรด้าน AI ของตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
และเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้นค่ะ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 โดนัลด์ ทรัมป์ก็ได้เปิดเผยแผนยุทธศาสตร์ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Action Plan ความยาว 28 หน้า ซึ่งรับรวมนโยบายกว่า 90 ข้อ เพื่อผลักดันให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้าน AI ในโลก และเอาชนะจีนให้ได้ แผนนี้เน้นการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานศูนย์ข้อมูล ส่งเสริมเทคโนโลยีอเมริกัน และรื้อถอนกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา AI หนึ่งในนโยบายสำคัญที่น่าสนใจคือการกำจัดอคติทางอุดมการณ์หรือ Woke AI ออกจากระบบ ทรัมป์ยังเตรียมเซ็นลงคำสั่งประธานาธิบดี 3 ฉบับ เพื่อส่งเสริมการส่งออกเทคโนโลยี AI ของสหรัฐ และยกเลิกมาตรการความปลอดภัยเดิมสมัยรัฐบาลไบเดน ที่อาจจะส่งผลให้การพัฒนา AI ชะลอตัวลงด้วยค่ะ
และมาถึงข่าวที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองครับ การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของวงการ AI กำลังจะมาถึง เพราะในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2565 นี้ OpenAI เตรียมเปิดตัว GPT-5 ซึ่งเป็นโมเดล AI ที่คาดว่าจะฉลาดล้ำกว่าเดิมอย่างมาก และที่สำคัญคือสามารถใช้งานได้ฟรีครับ
ใช่ค่ะ แซม อัลแมนผู้สร้าง GPT ยอมรับเองเลยว่า GPT-5 ฉลาดกว่าตัวเขาไปแล้ว ซึ่งนี่ไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงเลย เพราะ GPT-5 ถูกแบบให้คิดเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องสั่งให้คิดทีละขั้นตอนอีกต่อไป แต่มีกระบวนการคิดหาเหตุผล หรือ Chain of Thought เป็นค่าเริ่มต้น เหมือนมนุษย์ที่มีตรรกะอยู่ในหัวตลอดเวลา นอกจากนี้ยังสามารถจดจำผู้ใช้ได้จริง สามารถจดจำสไตล์ เป้าหมายและข้อมูลที่เคยคุยด้วย ข้ามแชทได้ทั้งหมด เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ใจเราจริง ๆ ที่สำคัญคือประมวลผลได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพูด การพิมพ์ การโยนไฟล์ document หรือการส่งรูปภาพก็สามารถประมวลผลได้พร้อมกันในบทสนทนาเดียว เรียกว่า Multimodal อย่างเต็มรูปแบบค่ะ
และที่น่าทึ่งที่สุดคือ GPT-5 สามารถอ่านหนังสือได้ทั้งเล่ม ด้วย Context Window ขนาด 1-2 ล้านโทเค็นทำให้สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และยังมีความสามารถในการคิดเองทำเอง คาดเดาความต้องการของผู้ใช้ และใช้เครื่องมือต่างๆทำงานให้ได้เองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องสั่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น AI agent ที่สมบูรณ์แบบ การเปิดตัว GPT-5 นี้ คาดการณ์ว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการ AI และอาจจะทำให้คู่แข่งรายอื่นดูเหมือนเป็นเพียงเด็กไปเลยครับ
ปิดท้ายกันที่ข่าวในวงการไอทีที่สร้างความตกใจไปทั่วโลกค่ะ เมื่อ Tata Consulting Services หรือ TCS ซึ่งเป็นบริษัทให้บริการด้านไอทีที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียจากประเทศอินเดีย ได้ประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ถึง 12,260 คนทั่วโลก หรือคิดเป็น 2%ของจำนวนพนักงานทั้งหมด
การปลดพนักงานครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งระดับกลางถึงอาวุโสครับ และมีสาเหตุหลักเกิดจากช่องว่างด้านความชำนาญและความเชี่ยวชาญของพนักงาน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลกระทบต่อรูปแบบธุรกิจ และคุณสมบัติของพนักงาน นายเคกฤติวสันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TCS เปิดเผยว่าการลดค่าใช้จ่ายจากการปลดพนักงานจำนวนมากนี้ สะท้อนถึงปัจจัยลบหลากหลายอย่างในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงถึง 280,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ สภาพภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่เสถียร และการเติบโตอย่างรวดเร็วและการแข่งขันที่เข้มข้นของอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ครับ
แม้จะมีการพูดถึง AI เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ CEO ของ TCS ก็ได้ย้ำว่า สาเหตุหลักของการปลดพนักงานคือความชำนาญไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่ใช่เพราะ AI เข้ามาแทนที่งานโดยตรงค่ะ การปลดพนักงานจะดำเนินการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 โดยพนักงานที่ได้รับผลกระทบจะได้รับค่าชดเชยตามกฎหมาย และการช่วยเหลือในการหางานใหม่ ซึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศของอินเดียกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ 5 ข่าวเด่นที่เรานำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และทำให้เข้าใจภาพรวมของสถานการณ์โลกด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้ ธนาและมิ่งขวัญต้องขอลาไปก่อน และอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารสำคัญจาก Haven Thai Newscast ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ